ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ พี่อะฮอยนะครับ วันนี้ผมก็ อะไรวะติด <laughs> วันนี้ผมจะมาเปย์10,000นะครับอัพ skill skin นะครับ skin แซงนะครับ ตัวที่สี่นะครับผม เรามีอยู่สามตัวละ หนึ่งนี่นี่หนึ่ง ตัวสองอ๋อนี่ไง นี่เรามีหนึ่งเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะมีเดียว มีหนึ่งสองสามนะครับมีอยู่สาม skin อันแน่มีอยู่สาม skin นั่นเอง อันนี้มันของอะไรเนี่ย เอานะครับ วันนี้เราจะมาเปย์10,000 บาทนะครับ ว่าดูดิว่าเราจะได้ skin ตัวที่สี่หรือเปล่า น้องๆนะครับ ไม่ต้องอิจฉานะพี่มีสามตัวแล้ว ตัวที่สี่มันต้องมาแน่คลิปนี้คลิปที่แล้วหมดไป4,000นะครับ ได้ skin ลงนี้10,000เลยพี่จัดมา10,000นะครับ ดูสิจะได้หรือเปล่า เริ่มกับ skin แรกนะครับ skin เด็กแนวบีปอบอึ๊บอึ๊บอัพ มาครั้งแรกก็แตกเลยนะ ไม่ต้อง ทำเพลงนะครับโอ้มาครั้งแรกก็แตกเลยเดี๋ยวสุ่ม skin กัน นี่เป็นทหารทหาร เอ้ย ไม่มาวะมา skin เอา ขึ้นละ อะไรวะติดนี่ปากวะ เฮ้ยขึ้นแล้ว นี่แตกไอสัตว์หมดไป200แล้วนะเนี่ย มันไป2,000แล้วนะนี่นี่จะดำ .com ครับจังหวะนี้เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ่ะ เราไม่อยากได้ skin เนี้ย เราเปลี่ยน skin นี้ skin มันคล้ายๆเหมือน GTA เลย นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเราไปอัพตะลุงด้วยครับนี่เพื่อได้สอง skin ควบคู่ไง เราก็อัพคู่ไปเลย เห็นป่ะอัพคู่เลย เฮ้ยเฮ้ยลุงขึ้นแล้วลุงขึ้นเขียวแล้วลุงขึ้นเขียวอันนี้ก็ต้องขึ้นเขียวสิแน่ เฮ้ย10,000ได้ skin ลุงสองตัวนี่คุ้มนะโอ้โหนั่งเศร้าแล้วเย็ดแม่นี่เดแม่ทำพื้นี่ทำพื้อะไรไม่รู้นี่โอ้โห เฮ้ยเปิดคลิปมาสงสัยจะได้ลุงเลยอะน้องๆไม่ต้องแบบอิจฉานะครับว่าแบบมาถึงก็ได้ลุงเลย แบบ เออแบบ ได้ลุงอีกแล้วคือแบบได้ลุงจนเบื่อแล้วอะคือแบบ เปิดมาก็ได้แต่ลุงอะครับ เฮ้ยเห็นเปล่าได้ว่าผมว่าได้สองตัว ใช่ไหมคลิปนี้ผมว่าผมได้สองตัว เฮ้ยโอ้โหแบบ มันคืออะไรอะ คือโอ้โหขึ้นแดงสองตัว What the fuck fuck <laughs> fuck ทองแตงโมชัยเยอะโกฮียูอัอ้าวเจ็ดเป็ดนี่โอ้ นี่นี่นี่เราลักบี้ครับตอนนี้หมดไป2,000ละ ไอ้แน่2,000ละ2,000ละเอ้ยเอ้ยสุ่มหน่อย สุ่มหน่อยสุ่มหน่อยสุ่มหน่อยไอ้ยะ มันต้องลุ้งมาเปิดไปผมเปิดคู่เลยนะแบบเออ อันนี้แตกไปแล้วอันนี้แตกไปแล้ว อันนี้ขึ้นแล้ว อันนี้ขึ้นเขียวแล้วผมจำจริงนะผมอยากได้เฮ้ย แต่ผมอยากได้ skin แบบสวยๆนะคือ skin กระต่ายแนวกระต่ายอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหแตกเลยอะ อันนี้เราไม่ใช่สูตรนะเรากดมั่วไปเลยเนาะ จุ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ผมว่าคลิปนี้ผมมีสิทธิ์ได้ลุง2ตัว เราจะเอา skin ไหนผมว่าผมอยากได้ skin นี้มากกว่า โอ้แตกเลยผมหา skin ดีๆด้วย พอป ผมว่าผมอยากได้ skin เนี่ย คลิปที่แล้วอยากได้ไงแบบก็เลยมาให้เลย สีลุงสีลุงโอ้แตก ก็บินไม่เอาดีกว่านี่ผมอยากได้ skin นี้ นี่ขึ้นละเดี๋ยวผมจะอัพอันนี้ให้แตกเลยนะครับ แตกดิเพื่อน โอ้โหนั่งเศร้าเหมือน เต้าหญิง ครับมันแตกแล้วเราก็ซัดเลย ตุ้มแน่กูภัยขึ้นละ อ๋อไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยไอ้ตัวนี้อยากได้มาก skin นี้อยากได้มากหามานานแล้วงั้นผมเอาอันนี้ให้แตกเลย ผมอยากได้มากเลย skin เนี้ยโคตรอยากได้ skin แบบผมชอบสีดำอยู่แล้วไง ผมโคตรอยากได้เลย skin นี้ อันนี้มาแล้ว มาแล้วเฮ้ยเขียวแล้วเนี่ย เฮ้ยคลิปนี้มาเร็วว่าผมว่าตัวนี้เมื่อไงก็รู้ว่าคลิปนี้ได้2ตัวอ้าวแตกเฉย นี่ ไม่โอ้โหมันต้องขึ้นเลยจังหวะนี้มันต้องขึ้น แตกแล้วแตกแล้วไปอันนี้เลย โอ้โหเศร้าเลยครับ โอ้เมื่อกี้อยากได้จริง skin เมื่อกี้ ถ้าลุงจะนั่งเล่นแบบทั้งวันทั้งคืนเลยอะ โอ้โหเสียใจ เสียใจมันเสียหัวนมมันบีให้ระบมแล้วก็จากไปยะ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  อัพอย่างเดียวดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะไม่ต้องใช้ตรงได้สู้สลับกันไปกันมาหรอก ลุงไม่ต้องนั่งเศร้าครับผมมากินเกาเหลาไม่ให้คุณลุงมานั่งเศร้านะครับ เราจะกดรัวๆไปเลย ในวันนี้เราจะขึ้นแบบเราจะเดี๋ยวนี้ผมจะไปเร็วๆนั้นไม่ต้องไปเร็วดีกว่าช้าๆได้ไปเรื่อยๆดูคลิปผมดูคลิปเรื่อยๆดีกว่า นี่ครับนายพลเอก <laughs> นายพลเอก เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยฟ้าอะไรวะเนี่ย ผมว่าแดงแดงต้องมาว่ะเฮ้ยแดงมาแล้วแดงมาแล้วแดงมาแล้วโอ้ม่วง โอ้โหแตกโอ้เสียดายว่ะ skin อยากได้ skin ลุงตัวที่สี่เก็บไว้เยอะๆผมจะ ได้สัก50ตัวอย่างเงี้ยเราแบบมีลุงให้หมดเลย นี่เฮ้ยเขียวแล้ว ขึ้นเขียวแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยขึ้นฟ้าเร็ว เฮ้ยไม่แดง นะครับ เราจะอัพ skin ลุงแก ลุงงำเงือก งำเงือกมึงเงือกกัง เฮ้ย ฟาเร็วฟาเร็ว โอ้แตก เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยนี่สีแดงมาแล้วก็ต้องขึ้นแดงดี สีมงคลแดงแล้วอะโอ้โหให้ตายเด้อโรบินฮูด แอนจูมิเลียสนี่ โอ้แตก เดี๋ยวนี้ คือตามล่า skin ลุงตามล่า skin ลุงมาดินักเรียน อีจุกแกะ มา เฮ้ยเฮ้ยแดงแล้ว เฮ้ยม่วงแล้วเฮ้ยเฮ้ยทองเปล่าทองเปล่า โอ้ what the fuck นี่ It's right for me for the world five the four the five นี่ เจ็ดแม่ สีปลาลือผมอยากได้สีดำอะ ไอเซตโอนเจอร์นี่อยากได้สีดำอะ สุดละ ไอ้ข้างๆก็ด่ากันนะเราไม่ได้ คลิปผมฮิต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  เฮ้ยออกนี่เถอะเฮ้ยโอ้ไม่ออกเลยออกมาแค่แดงแวบๆนี่นี่นี่ ลุงขาขาดติดลองลุงวิญญาณหน่อย คลิปที่แล้วมาง่ายไปใช่ไหมคลิปนี้แม่งไม่ออกเลย นี่ครับอองตวนปินโตครับเอ้ยไม่ใช่นี่มันอองตวนปิ่นข้าวเอ้ยไม่ใช่อ้าวถูกแล้วเอ้าไม่ใช่เอ้ย เล่นอะไรของกูนะ โอ้แตก แตกกระจายโอ้ย เออ เมื่อกี้กดอะไรกดพลาดใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โหลุงลุงลุง ลุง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 โอ้ยโบกมือไม่บายลุงไม่บาย เฮ้ยได้ดิมันต้องไม่บายมาลุงหน่อยมาลุงหน่อยโอ้โหมาเก็บเป็นคอลเลกชันให้ผมหน่อย นี่นะได้ตัวไหนลุงก็เอาหมดละเนี่ย9 นาทีแล้วเนี่ย ต้องบุกนี่นี่นี่ bye bye ละว่าไปละ skin นี้มันไม่อยู่กับเราหรอกมัน bye bye แล้วอะ bye bye มา นี่ yes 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 เออ เหลือ1,000สุดท้ายละ เออ เอาไปเลยเนี่ยเอาให้แตกเลยจะได้ตำรวจอีก skin ด้วยเนี่ย ถ้าขึ้นลุงกูสุดยอดแล้ว นี่ทำไมขึ้นลุงวะ โอ้พอละสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับเงินหมดแล้ว อัพเลยปิดคลิปเลยเนี่ยบ๊ายบายละเงินหมด ไม่ได้แต่กินลุงไอ้แอล บ๊ายบายแล้ววันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม